สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Legend of Mushroom กันอีกแล้วเนาะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาตามคำขอของคุณผู้ชมที่ขอสายขวานกันเข้ามาว่าตอนนี้เนี่ยสายขวานใช้เซตอะไร PVP PVE ดีครับพี่ ซึ่งผมจะบอกก่อนเลยว่า วันนี้ผมจะยกตัวอย่างมาแค่สำหรับการ PVP ซึ่ง PVE เนี่ยผมไม่แนะนำว่าให้เอาสายขวานไปดัน ในตอนนี้ถ้าคุณผู้ชมยังเล่นสายขวานอยู่แล้วอยากจะไป PVE หรือดันด่านเนี่ยแนะนำว่าให้เปลี่ยนไปเป็นสายหน้าไม้ยังไงสายหน้าไม้เนี่ยก็ดันได้ไกลกว่าต่อให้สายขวานเนี่ยมันมีในเรื่องการดันด่านที่พอได้อยู่แต่ยังไงก็เทียบหน้าไม้ไม่ได้อยู่ดีเนาะดังนั้นเราก็เลยจะมาแนะนำคุณผู้ชมแค่เซต PVP นั่นเองเนาะคลิปนี้ผมฝืนมากๆเลยนะครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมจะไม่ค่อยจะดีว่ะเหมือนจะไม่สบายคุณผู้ชมแต่ว่ามันจะต้องลงพรุ่งนี้นะครับแล้วตอนนี้มันก็เป็นเวลาตอนดึกๆแล้วซึ่งผมจะต้องทำตั้งแต่คืนนี้แล้วก็ไปลงวันพรุ่งนี้นั่นเองเนาะจัดได้นะครับไม่ต้องรอกันนานหลายๆคนขอกันมานานมากแล้วดังนั้นเนี่ยคลิปนี้เราอาจจะไม่อธิบายอะไรเข้าลึกนะครับแต่ว่าเราจะอธิบายว่าเซตที่เขาใช้กันนะตอนนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนั่นเองเนาะไปนะครับเดี๋ยวเราไปกันที่เซต PVP ในส่วนของสกิลก่อนเลยสำหรับสกิลนะครับที่ผมจะแนะนำคุณผู้ชมเนี่ยจริงๆผมอยากจะอธิบายแต่ละสกิลไปเลยแต่ว่าด้วยความที่มันพูดเหมือนจะไม่ไหวแล้วอ่ะคุณผู้ชมดังนั้นผมขอแนะนำเป็นประมาณนี้เลยละกันเนาะและในส่วนของสหายนะครับที่เราจะแนะนำให้คุณผู้ชมใช้ก็จะเป็นเซตประมาณนี้นั่นเองเนาะซึ่งคลิปนี้จะจบไวเป็นอย่างมากนะครับพูดแล้วก็เจ็บคอคุณผู้ชมเอานะครับสู้กันต่อไปไม่เป็นไรเนาะคลิปมันอาจจะไม่ได้ออกมาดีนะครับดังนั้นเนี่ยผมต้องขออภัยไว้ก่อนเลยแหละคุณผู้ชมผมไอตลอดเลยตอนนี้ดังนั้นเนี่ยต้องขออภัยนะถ้าแบบว่าตัดจนวนลูปไปแต่ผมจะมีคลิปตัวอย่างให้ดูนะว่าเนี่ยเซตที่เราแนะนำมันจะเล่นเป็นประมาณไหนนะครับคลิปการ PVP เลยเนาะดังนั้นก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนในสิ่งตกทอดนะครับที่เราจะแนะนำคุณผู้ชมก็จะเป็นเซตประมาณนี้นั่นเองนะครับลองใส่ได้เลยนะไม่ต้องไปดูอะไรมันมากคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมใส่สกิลตามที่ผมบอกและใส่สหายตามที่ผมบอกเนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะปรับเปลี่ยนให้รูปในส่วนของสิ่งตกทอดเนี่ยมันตรงกันได้เลยนะครับคุณผู้ชมได้ใช้แน่นอนและในส่วนต่อมาเนี่ยครับก็จะเป็นในส่วนของ talent ประดับหลังสำหรับ talent ประดับหลังเนี่ยผมจะแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยครับอัพไปทางด้านขวานะคุณผู้ชมซึ่งที่เราให้คุณผู้ชมอัพไปทางด้านขวาของสาย Berserk เนี่ยเพราะว่าเมื่อเลือดเราเนี่ยครับต่ำกว่า 20% เนี่ยจะมีการเพิ่มโจมตีนะครับ 10% และมีการเพิ่มโจมตีเร็ว 10% critical พื้นฐานนี่ครับ 10% นั่นเองเนาะดังนั้นเนี่ยในสายนี้นะครับจะคุ้มมากๆหรือคุณผู้ชมจะไปในส่วนของสายด้านซ้ายก็ได้นะครับอธิบายไม่ได้ อยากอธิบายคุณผู้ชมแต่ว่าไม่เป็นไรคุณผู้ชมก็น่าจะเข้าใจอยู่แล้วเนาะซึ่งที่เราไม่ให้คุณผู้ชมไปสายด้านซ้ายเนี่ยเพราะว่ามันมีการปรากฏในส่วนของ skill เนี้ยทุก 15 วินะฮะจะมีการเพิ่มโจมตีเร็ว 15% และเมื่อเราผ่านไป 30 วิเนี่ยจะมีการโจมตี critical หรือโอกาสโจมตี critical เนี่ยบวก 20% หลังต่อสู้ 45 วิโจมตีบวก 20% ดังนั้นก็ดูเหมือนว่ามันจะได้เยอะกว่าใช่ไหมแต่เอาจริงๆแล้วนะครับในการ PVP รอบนึงเนี่ยคุณผู้ชมคิดว่ามันจะถึง 15 วินาทีไหมดังนั้นแค่เจ้าตัวแรกเนี่ยที่จะปรากฏอ่ะมันยังแทบจะยากเลยเนาะและสายขวานถ้าเราเล่นในอาชีพนี้นะครับเราจะไม่ใส่ปลดอาวุธกันอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยเราจะโดนตีตั้งแต่ต้นเลยเราอาจจะใช้เวลาจบเกมเนี่ยไม่ถึง 15 วินั่นเองเนาะเพราะว่าสายขวานเนี่ยเขาเล่นกันเพื่อที่จะเอามาปราบสายหน้าไม้ส่วนอีกทีนึงเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการตีพวกสายเวทนะครับซึ่งสายเวทเนี่ยยังไงก็น่าจะได้ใช้อยู่นะแต่ว่ามันยังไงก็สู้ยากอยู่ดีนะครับสายขวานเจอสายเวทยังไงก็สู้ยากมากๆดังนั้นเนี่ยสายขวานเอามาเพื่อชนะทางหน้าไม้โดยเฉพาะเราก็เลยจะแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยอัพไปทางด้านขวานั่นเองนะครับ และในส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของสัตว์เลี้ยงบินได้เนี่ยเจ้าตัวสายขวานนะครับจะเหมาะกับตัวอนุวิทย์ที่สุดแล้วเพราะว่าช่วงต้นเกมมาเราไม่ได้ใส่ปลดอาวุธฝั่งตรงข้ามทำให้ฝั่งตรงข้ามนั้นโจมตีเราได้เป็นอย่างแน่และในช่วงระยะเวลานี้นะครับเราจะได้ในส่วนของทำให้พลังโจมตีของเป้าหมายเนี่ยลดลงเขาตีเราเบาลงนั่นเองเนาะในช่วงต้นเกมเราไม่ได้ปลดอาวุธเขาเขาก็จะได้ตีเราก่อนและในการโจมตีเขาเนี่ยจะโดนลดลงไปถึง 15% เลยนั่นเองนะครับต่อเนื่อง 5 วินาทีได้ประโยชน์จากมันเต็มๆและในส่วนของรูปปั้นเห็ดผมก็จะแนะนำให้คุณผู้ชมเอาในส่วนของ damage สะท้อนกลับทั้งหมดเลย 5 ช่องนะครับเหมือนกับสายหน้าไม้เป๊ะๆเลยหน้าไม้ combo 5 สายขวานก็จะเอาเป็น damage สะท้อนกลับ 5 นั่นเองนะครับและในส่วนของสัตว์ขี่สายขวานเนี่ยยังไงผมก็คิดว่าพระจันทร์ในตอนนี้ยังมีประโยชน์อยู่นะครับเราเนี่ยจะโดนรีด damage ตั้งแต่ต้นเกมเลยในช่วงระยะเวลาเนี้ยถ้าเรามีอมตะจริงนะครับมันช่วยยื้อชีวิตให้เราได้เป็นอย่างดีเลยเนาะดังนั้นเราก็เลยจะแนะนำคุณผู้ชมให้เอาในส่วนของพระจันทร์ใส่ไปแต่ถ้าไม่มีพระจันทร์จริงๆเราก็จะแนะนำให้คุณผู้ชมนั้นไปหาอะไรก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเจ้าตัวเผาความเหงาทะลวงใจเนี่ยเจ้าตรงนี้ก็ได้ใช้สายขวานเน้นสะท้อน damage โจมตีทั่วไปกลับเนี่ยก็ติด cri ได้เช่นเดียวกันนะครับ damage ตรงนี้แน่นอนว่า damage critical ตรงนี้ยังไงก็ได้ใช้แต่ถ้าจะเอาแบบเต็มสูบของมันเลยถ้าเรามีในส่วนของพระจันทร์เนี่ยใช้พระจันทร์ยื้อชีวิตดีกว่านั่นเองเนาะและในส่วนของจำแลงประดับหลังนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด2ชิ้นที่เราจะแนะนำให้คุณผู้ชมชิ้นที่1ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับใช้ดีใช้ได้กับทุกสายอาชีพเลยและอันที่2ที่มันจะเหมาะกับสายขวานเลยก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับจะมีการโจมตีกับทุกครั้งเนี่ยเพิ่ม damage สะท้อนกับ 0.5% สมทบได้สูงสุด 60 ครั้งเพิ่มขึ้นมา 0.5% เลย แต่ค่อนข้างจะใช้งานยากนิดนึงตรงที่ว่าเราจะต้องมีการโจมตีกลับทุกครั้งนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็ไปใส่เจ้าตัวนี้ดีกว่านะครับหรือว่าถ้าคุณผู้ชมอยากให้มันยืนได้นานกว่านี้นิดนึงเนี่ยแต่มันต้องมีเงินนะไอ้เจ้าตัวนี้มันรู้สึกว่าจะหาได้น้อยมากๆยังไงก็ต้องเป็นกิจกรรมเติมเงินเนาะก็จะแนะนำเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับแบบว่ามีการบล็อก damage ที่ดีมากๆเนาะก็คือแบบว่าถ้าเราเนี่ยเลือดนะฮะหรือว่าโดน damage สุดท้ายเนี่ยสูงกว่าค่าชีวิตสูงสุดของเรา 5% จะมีการบล็อก damage ครั้งนั้นเลยทันที 30% ดังนั้นเนี่ยเจ้าตัวนี้จะ combo กับสายขวานได้เป็นอย่างดีเนาะแต่ว่าก็ค่อนข้างเห็นน้อยอยู่นะเพราะว่าตัวสุลต่านที่เรานั้นไปขอข้อมูลมาเนี่ยเขาก็มีแต่เขาไม่ใช้นะครับเพราะว่ามันได้ในส่วนของความถึกเพิ่มขึ้นมาแต่ damage ไม่มีไงซึ่งตัวอื่นก็มีทั้งความถึกมีทั้ง damage ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยจะเอนเอียงไปทางด้านเจ้าตัวนี้นั่นเองเนาะส่วนในเรื่องการ PVP เนี่ยก็มีอาวุธตัวไหนก็ใส่ๆไปเถอะนะครับมันค่อนข้างหายากแล้วก็แบบว่าน่าจะดีเหมือนกันนั่นแหละส่วนต่อมาก็จะเป็น rune เทพนั่นเองนะครับไอ้เจ้าตรงนี้เนี่ยผมจะแนะนำว่าให้คุณผู้ชมใส่เป็น Critical Damage ทั้งหมดนะครับ4ชิ้นเลยไอ้ rune เจ้าตัวเนี้ย4ชิ้นเหมือนกับผมเป๊ปเลยนะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยแนะนำว่าให้ไปใส่เป็นในส่วนของเจ้าตัว damage สะท้อนกลับเพิ่มนั่นเองนะครับซึ่งผมมีไหมผมมีปะเนี่ยอ่ะมีนะครับนี่เป็นแบบนี้เลยคุณผู้ชมเซต damage สะท้อนกลับทั้งหมดเนี่ยเพิ่ม 5% นะครับซึ่ง Critical สายนี้ใช้แล้วโหดนะยังไงก็จำเป็นที่จะต้องพึ่งพามันนั่นเองในส่วนของเซต rune ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ cri 4 damage สะท้อนกลับ 2 นั่นเองนี่นะครับสำหรับเซตของมันเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถามว่าไอเซตที่ผมแนะนำให้เนี่ยสำหรับการ PVP มันดีแล้วใช่ไหมพี่ก็แน่นอนนะครับว่าเป็นเซตที่ใช้ได้และผมเนี่ยก็เจอในเซิร์ฟเวอร์ตัวเองนะครับซึ่งเขาเก่งมากๆเลยนะเขาเล่นเป็นสายดาบนะคุณผู้ชมซึ่ง skill ไม่ได้ต่างจากสายขวานมากเล่นเซตเดียวกันเป๊ะเลยดังนั้นสายดาบและสายขวานเนี่ยใช้แบบนี้ยังไงก็ใช้แบบนี้นะครับเราไม่เน้นฟื้นฟูคุณผู้ชมเดี๋ยวฟื้นฟูเนี่ยค่อยไปหาในส่วนอื่นก็ได้ดังนั้นเนี่ยเราเน้นเป็น skill ประมาณนี้ไปก่อนเลยนะบอกเลยว่าใช้ได้แน่นอนนะครับใช้ได้แน่นอนเนาะ อะไรเขาเป็นสายดาบนะครับซึ่งหน้าที่ก็เหมือนกับขวานเลยคุณผู้ชมเห็นไหมเขาไม่ใส่ปลดอาวุธนะครับเพราะว่าจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยหรือเราเนี่ยครับตีเขาก่อนซึ่งพอเราตีเขาปุ๊บเนี่ยเขาจะมีการโจมตีกลับยิ่งเราตีเขาเร็วเท่าไหร่เขาจะมีการโจมตีกลับเร็วเท่านั้น อ่ะดูนะตึกตึกเห็นไหมเนี่ย damage โจมตีกลับสะท้อนกลับเขานะครับเป็นอะไรที่แรงมากถ้าไม่มีพระจันทร์ผมตุยก่อนเขานั่นเองซึ่งถามว่าค่าพลังใครมากกว่ากันค่าพลังผมมากกว่าเขานะแต่ว่าเนี่ยคือเซตที่ดีแล้วแต่ลองคิดดูกลับกันนะครับว่าถ้าเขานั้นมีพระจันทร์ล่ะเขาจะยืนยื้อชีวิตได้เท่าเรานะครับดังนั้นเราแพ้เขาแน่ๆก็จะเป็นประมาณนั้นละกันเนาะบอกเลยนะครับถ้าตัวเมื่อกี้เขามีในส่วนของเจ้าตัวพระจันทร์แล้วก็ผมเนี่ยตุยแน่ๆต่อให้พลังผมจะมากกว่าเขาก็ตามเนาะแต่ว่ามันก็อย่างว่าแหละนะครับสายหน้าไม้มันแพ้พวกตัวสายขวานสายดาบอยู่แล้วแต่ว่ามันถือว่าเป็นเซตที่ดีเอาไว้ปราบหน้าไม้ก็คืออาชีพมันแก้ทางกันนั่นเองเนาะดังนั้นเนี่ยเราก็เลยแบบว่า แพ้ไม่ผิดนะครับ แล้วก็แบบว่าแพ้น่ะมันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วนั่นเองเนาะสำหรับเซต skill ของสายขวานเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เจ็บคอและก็ฝืนไม่ไหวแล้วนะครับผมเนี่ยอยากจะไปทำวันพรุ่งนี้นะ แต่ว่ากลัวมันจะไม่ว่าง ดังนั้นเนี่ยก็เลยแบบต้องทำตอนกลางคืนแล้วก็ไปลงตอนเช้าเผื่อมันตอนกลางวันไม่ว่างไงคุณผู้ชม ซึ่งบางทีก็อาจจะไปว่างตอนเย็นนะครับ ซึ่งถ้าทำตอนเย็นปุ๊บลงให้ปั๊บอย่างเงี้ยก็น่าจะได้อยู่แต่เราขอทำเลยแล้วกันเนาะซึ่งมันไม่มีอะไรมากนะครับ มันก็เป็นการขอข้อมูลจากสุลต่านบ้างหาข้อมูลในเซิร์ฟเวอร์ตัวเองบ้างนั่นเองเนาะสำหรับสายขวานสาย PVP เซตที่ดีที่สุดในตอนนี้ผมคิดว่าเป็นเซตนี้เลยนะ ในส่วนตัวเนาะดังนั้นก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็คงไม่มีอะไรแล้วก็จะต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเนาะถ้าคุณผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพิ่มแรงกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ